ยักษ์ชอห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือน
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ชอห้าพยัคฆ์ครับ
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีธีรเดชมีเพชรลำสินนะ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ศิลปครับใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่ห้าปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักก็ปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยปล่อยหกสิบห้า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับฝีมือ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับมรดกเพชรเคยเจอกันไหม
ใช่ครับ เคยเจอสองครั้ง
สองครั้งเป็นไง
ไฟแรกชนะน็อกไฟแรกไฟสองชนะคะแนน
อ๋อก็คือชนะเข้ามาทั้งสองครั้งเลยครั้งที่สองชนะคะแนนเข้ามา
ครับ
อืมวันนั้นต่อยกันไว้ที่ไหน
ต่อยกันไว้ที่เวทีมวยรังสิตครับ
ที่นี่เลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสามสามห้าครับ
วันนี้ก็ร้อยสามห้าแล้วเรื่องน้ำหนักวันนี้มีปัญหาไหม
ไม่มีครับสบายครับ
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์เลยนะแต่มา
ก็เป็นมวย ก็เป็นมวย ก็แข็งแข็งแรงครับน้องเขาแข็งแรง
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไม่รีบไม่ร้อนไปเรื่อยครับใกล้ครับ
เราไปเรื่อยๆเหมือนเดิม อืม ยัง แล้วเราต่อยกับเขาไว้แล้วก็หยุดไปเลยแล้วล่าสุดเราไปต่อยกับใครที่ล่าสุด
เพชรดำครับเพชรดำครับ
เพชรดำวันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนเพชรดำ
แพ้คะแนนเพชรดำมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่แพ้ ร้อยเลยจำได้
ร้อยร้อยร้อยสามสี่
ร้อยสามสี่แต่วันนี้มาต่อยร้อยสามห้าอันนี้เวทเราเลยปะ
ครับ เป็นเลยครับ
อ๋อก็เลยมาวันนี้คิดว่าน้ำหนักเป็นไงสบายสบายหรือว่า
สบายน่าจะเกินประมาณปอนด์หนึ่งคิดว่า
อ๋อแต่ก็ไม่ไม่อืมแต่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ก็ชั่งมาตั้งแต่ที่ค่าย ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดในกี่ไฟต์แล้ว
ก็
ประมาณ
เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยแล้วเนาะ
ครับแล้วก็หลายร้อยครับ
อืม อย่างไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสี่โลเกือบห้าโลสี่โล
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวจังหวัดศรีสะเกษเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้
เต็มที่แน่นอนเนาะครับผม
ทำดีครับ
มรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เร่งเต็มที่ก็สองอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์เนาะซ้อมอยู่ที่
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เพชรมรกตมงคลเพชรเพชรดำ
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม ยี่สิบปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักก็ปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหกหกสิบเจ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
อะไรครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ ไฟต์นี้ก็จะบู๊ครับ
อืมเปลี่ยนสไตล์เลยเหรอมาบู๊เลยแล้ววันนี้เราเจอกับชาติพยัคฆ์
ครับ ครับผม
เจอเขามากี่ครั้งนะ
สองครั้งครับ
สองครั้งเป็นไง
ครับผม แพ้พี่เขาสองครั้งครับ
แพ้เขาสองครั้งเลยเขาแพ้แบบไหนขาดเลยหรือว่าเบียดกันไปเบียดกันมา
ครับผม ไฟต์ล่าสุดก็ไม่ขาดเท่าไหร่ครับไฟต์ล่าสุดเราเพิ่งกลับมามันเลยอืดนิดหนึ่ง
อืม อ๋อ เพิ่งกลับมาแล้วมาเจอ
ครับผม
วันนี้มันร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะอย่างไฟต์นี้ไฟต์ที่สาม
ครับผม ครับ
เจอกันแล้วร่างกายเราคิดว่าเป็นไงไฟต์นี้
เต็มที่สมบูรณ์ครับ
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แล้วเขามีอาวุธอะไรน่ากลัว
ก็เตะขาครับต่อยหมัด
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็หนึ่งสองก็ดูไปก่อนครับ ยกสามเดินครับ
ค่อยเดินบี้เลย
ครับผม
อืมเราไฟต์ล่าสุดนี่เราก็ต่อยไปที่นี่
ไฟต์ล่าสุดต่อยอยู่แม็กครับ ไปต่อยสามยก
ออกไปต่อยแม็กมาเป็นไง
ครับผมชนะครับ
เอาชนะมาคือได้ขยับร่างกายละ
ครับผม
อืมแล้วก็มาไฟต์นี้ไฟต์สองก็เข้านี่เลย
ครับ ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ ที่ต่อยต่อยมา
หกสิบเจ็ดสิบไฟต์ประมาณนี้ครับ
อืมแล้วไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
หกโลกว่าเจ็ดโลได้
หกโลเจ็ดโลเนาะ
ครับ
อืมแล้วไฟต์นี้เราคิดว่าน้ำหนักนี่เช้าวันนี้ มีจะเกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
เกินประมาณเกือบสองปอนด์
เกือบสองปอนด์ได้เนาะอืมอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ฝากอ่าพ่อแม่พี่น้องดูมวยทางช่องทูด้วยครับแล้วก็ อ่ามวยเด็ดเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับผมวันนี้ผมมรดกเพชรจะทำเต็มที่ครับผม
ครับผมขอบคุณน้องชาย
ครับ